สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของ Jumbo ครับนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่หัวหินนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางกันไปนะครับ เดี๋ยวที่แรกวันนี้นะครับกำลังจะไปที่ครัวแม่ฬานะครับ ซึ่งเป็น ร้านกะเพราปูนะครับ เจ้าดังของที่นี่นะครับผมแล้วก็ จะพาไปเที่ยวอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการเที่ยว 2 วัน 1 คืน ในครั้งนี้นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ครัวแม่ฬาที่แรกกันก่อนเลยนะครับผม โอเคครับเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ เป็นร้านป้าลานะครับโคตรกะเพรานะครับ ก็เมนูที่สั่งไปก็จะเป็นกะเพราปูหมูกรอบนะครับ แล้วก็กะเพราโคตรปูนะแล้วก็จะมี เป็นต้มยำน้ำข้นนะครับนะแล้วป้าก็บอกว่าด้านหลังนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นขนมนะครับ เป็นขนมปลาอินทรีนะครับ ก็สามารถไปหยิบ มาทานได้เลยแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะครับ ส่วนน้ำนะครับก็บริการตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาบอกในส่วนของที่จอดรถก่อนนะครับ ที่จอดรถเนี่ยก็คือเลี้ยวเข้าซอยมานะจะเป็นซอยชุมชนอ่างน้ำซอย1เป็นซอยชุมชนอ่างน้ำซอย1นะครับเลี้ยวเข้ามาเนี่ยร้านป้านะครับ จะอยู่ท้ายซอยเลยนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ สามารถจอดรถได้นะครับ ทั้งซอยสามารถจอดได้เลยนะครับ อันนี้เห็นน้องๆนะครับ ด้านหน้าปากซอยเขาแจ้งมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตาของอาหารกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับ ของป้าลานะโคตรกะเพรา นี่นะครับจะประมาณนี้เดี๋ยวพามาดูเมนูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่ เมนูก็จะมีกะเพราโคตรปูนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 120 บาทแล้วนะครับ แล้วก็กะเพราปูทะเลเนี่ย140นะครับกะเพราปูหมูกรอบ 120นะอันนี้ผมสั่งเป็นกะเพราปูบวกหมูกรอบไปนะครับ ก็อยู่ราคาประมาณ120 บาท นะครับ เมนูก็จะประมาณนี้นะฮะ มีเมนูมี2หน้านะครับ มี ด้านหน้ากับด้านหลัง วันนี้กะเพราโคตรปูนะครับ ปริมาณปูประมาณ350 กรัมนะครับ จะตกอยู่ที่ 450 บาท น่ากินได้หลายคนอยู่นะครับ แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นอยู่ที่ 180 นะครับ ที่ผมสั่งไป นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ก็คือร้านนะครับ เปิดอยู่ที่ 10:30 นะครับ ก็สามารถมา ลงคิวไว้ก่อนนะครับ ด้านหน้าได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านเนี่ย ก็จะมีเหมือนเป็นแฟ้มกระดาษนะครับ ให้เขียน ชื่อนะครับ ก็เขาจะเรียกตามคิวนะครับ เรียกตามลำดับนะฮะ โอเคครับ อันนี้ กับข้าวเรามาครบแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น กะเพราปูหมูกรอบนะครับที่สั่งไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้มยำนะครับต้มยำทะเลนะครับของไฟเป็นไร
กะเพราโคตร
กะเพราโคตรปูนะได้ปูเยอะมาก อันนี้เป็น ปูหมูกรอบ หมูกรอบกับปูก็เยอะเหมือนกัน ดูให้ดูน้ำพริกน้ำปลานะ น้ำพริกน้ำปลาก็น่ากินมาก นี่ครับกะเพราโคตรปูหมูกรอบ ต้มยำคือเยอะมากนะครับ ดูดิมีเห็ดด้วย
อืม
มีเห็ดมีกุ้งนะครับ มีปู กินได้3 คนนะ ดูเนื้อปูครับ
อืม ดูนี่ตักของไป กินไปแล้วนะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับ โอเคครับก็กะเพราโคตรปู ก็ ถือว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะครับเผ็ด นะฮะเรากินออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเช็คบิลก็ประมาณ450 บาทนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพามากินของดีนะครับที่หัวหินนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ